Good morning everything Jingle Bell
สวัสดีค่ะ
สวัสดีตอนเช้านะคะ
สวัสดีแม่ๆนะคะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกคนตอนนี้เป็นเวลา 9 นาฬิกา 9 นาทีเวลาดีด้วย
เรา กำลังจะเดินทางไปที่ ลพบุรีนะคะ
ใช่ค่ะอำเภอชัยบาดาลนะคะ พี่น้องคะเขาก็จะเดินทาง วันนี้น้องซีแกรมนะคะ
ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปกับครูชินจังก็ไม่ได้ไปนะคะเพิ่นล่าบวชแล้วเด้อพี่น้อง
ครูจิจังก็ไม่ได้ไปนะคะ
อันเพิ่นเอิ้นว่าอย่างก็เตรียมบวชเตรียมตัวบวชแล้วนะคะ ก็วันนี้จะเดินทางนี่
ผู้จัดการอยู่นี่ ผู้จัดการเหรอ
ผู้จัดการป๊อกค่ะ
เออน้องลีโอนะฮะก็ลงมา
ป้าตอนนี้คือของหลายกว่ามูแท้
ป้ามันก็ใส่เสื้ออีหยังโจ
ควรเมื่อ คือรถมาได้เพราะว่าของหลายเกิน
ค่ะวันนี้
ป้ามันก็จะได้สุดสวยแท้
13 องศานะคะ ช่างทำผมนักร้อง
อันนี้ช่างทำผมนะฮะ
ช่างทำผมกับนักร้อง
อันนี้นักร้อง
นักร้อง
อันนี้นักร้องนะฮะ
อันนี้ช่างทำผมค่ะ
อันนี้ช่างทำผม
ท้ายเบิ้งเพื่อจะไปเทิดพระเกียรตินะคะ
บอ อันนี้ขนาดไปมือเดียวได้พี่น้อง ขนาดไปมือเดียวได้นี่
ของเราก็ต้องเป๊ะเนาะ
อันนี้ดิ เรือเป็นคนขับรถบ่ คุณกองว่าอยู่ใส่ นี่นะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าครับ
โอ้ยกินมาม่าแต่เช้าแท้
มาแต่เช้าเลยวันนี้ หอมๆเติมพลัง
เดี๋ยวอย่าเป่า
ครับผม
เดินทางไปไหน
วันนี้เราไปที่ลพบุรีครับผมแอนใครที่
อยู่ในเมืองไหมอ่ะ
อันนี้ไม่แน่ใจ <laughs> ไม่ใช่คนลพบุรี นะครับใครอยู่ใกล้ๆก็ สามารถเข้ามาให้กำลังใจพวกเราได้นะครับใครที่ไม่สะดวกก็ ดูไลฟ์สด
กระเบื้องผ่านไหลเด้อพี่น้องเด้อนี่ เออมีแล้วค่อยกินมาม่าแต่เช้าแท้เนาะ
ก็มาม่าที่หลัง
มาเด้อกินข้าวเช้าครับ
เด้อ
พี่น้องเอ้ยไอ้ยาวอยู่พี่น้องดอนเนาะ
พี่เจนี
สวัสดี่ค่ะ
นี่ โอ้ยผู้เพิ่นนั่นสิไปงานมือนี่ละเพิ่นก็สิไปไต้หวันไต้เอยแล้วเด้อพี่น้องเด้
ฝากซื้อของบอ
อ ก็จะบ่เห็นพี่เจนี่ประมาณเดือนหนึงเด้อพี่น้อง
แรงมากไปทำอะไรตั้งเดือนหนึ่ง
เราติดต่อบอกลับมาบ่ได้เด้อ
<laughs> แรงมาก
ไต้หวันนี่พ่อแต่อยู่ไต้เอ้ยนี่คืออยู่ตรงไหน
ไต้เอ้ยยัง
แล้วว่าไต้หวัน
อ๋อมีไต้หวันแล้วก็มีไต้เอ่ยอ้าว
ไต้หวันไต้เอยเจ๊
เออ
นี่นะคะเจอกันที่ลพบุรีนะคะนี่ทำอะไรนะ
ฮัลโหล
กำลังจะมาร์กหน้าครับพี่ยาม
นอนเหรอทำไม
โอ้ย พี่กี
นอนหน่อยช่วงนี้
นี่คือเริ่มแล้ว
ได้ข่าวว่านอน24 ชั่วโมงเหรอทำไมจะง่วงอีก
เออ วันซ้อมสคริปต์ใหม่แบบเบาๆไงเบาๆก็ถึงแบบดีเลยอ่ะ
ไม่เบา
ไม่เบา
ไม่เบาซ้อมไม่เบา
คุณสร้างหัวคือเรียบร้อยละ
เรียบร้อยแล้วสามตา
ทำไมมีสามตา
แบบ
แล้วเหมือนกันด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
ไปเด้อพี่น้องเจอกันเด้อ
บ๊ายบาย
เจอกันนะคะที่ลพบุรีนะคะ นี่ จะเดินทางแล้วจะเดินทางเลยอ๋อว่าพี่ไพยูรถ เขาไปไหนกันนู่นเขาไปอยู่นู่น เพื่อพากันไปซื้อปิ้งไก่ปิ้งหมู